Dummy Runner กองหน้าตัววิ่งหลอก มีสไตล์การเคลื่อนที่และปฏิกิริยาที่ซับซ้อน ชอบวิ่งฉีกไปมาไม่ยึดตำแหน่ง แต่มีความสามารถครบครัน แล้วทำไมชาว eFootball ส่วนใหญ่จึงไม่นิยมนำมาใช้เล่นกัน เป็นเพราะอะไร เราไปดูกัน ยินดีต้อนรับชาว GDG eFootball ทุกท่าน ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาเจาะลึกและขยายความหมายของรูปแบบการเคลื่อนที่ของ PlayingStyle Dummy Runner พร้อมกับยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆกันไปเลยครับ โอเค ตีความหมาย ก่อนอื่นเรามาแปลความหมายที่อ้างอิงมาจากตัวเกมก่อนนะครับ Dummy Runner กองหน้าตัววิ่งหลอก คือผู้เล่นที่ดึงดูดกองหลังแนวรับ เพื่อสร้างพื้นที่ให้ผู้เล่นคนอื่นได้ใช้ประโยชน์ เมื่อนำมาขยายความ Dummy Runner หมายถึง กองหน้าในทีมที่ไม่ได้เล่นแบบกองหน้าตัวเป้าทั่วๆไป และไม่ได้จำเป็นต้องมีรูปร่างสูงใหญ่เป็นจุดแข็ง เพลเยอร์สไตล์นี้จะคอยยืนตำแหน่งแทบจะเท่าๆกับกองกลางในทีม เป็นกองหน้าที่ไม่ประจำอยู่ในกรอบเขตโทษ เพื่อที่จะคอยสร้างความปั่นป่วนในแนวรับคู่ต่อสู้ แต่จะคอยวิ่งหลอกดึงดูดกองหลังแนวรับ เพื่อเปิดช่องว่างให้เพื่อนร่วมทีมเล่นได้สะดวกขึ้น รวมถึงมีอิสระกับเกมแนวรุกมากกว่ากองหน้าปกติทั่วไป ตัวอย่าง การใช้ Dummy Runner นั้น จะทำให้ทีมไม่มีกองหน้าตัวเป้า แต่จะใช้กองหน้าตัวกว้างหรือปีกสูง เช่น แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ กองกลางตัวรุก และปีกตัวต่ำ เป็นตัวเติมขึ้นไปโจมตีในแดนหน้า โดยนักเตะสไตล์นี้จะเป็นผู้เล่นที่คอยดึงดูดกองหลังให้หลุดจากตำแหน่ง และจะทำให้ผู้เล่นตำแหน่งอื่นขึ้นมาทำประตูแทน นอกจากนี้ Dummy Runner ยังเป็นตำแหน่งที่คอยเชื่อมเกม จะเน้นไม่ยืนเป็นกองหน้าค้ำ แต่จะคอยยืนต่ำลงมาเพื่อคอยช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีม อีกทั้งยังเป็นคนที่คอยจูนจังหวะของเกมให้ช้าหรือเร็ว และเป็นตัวที่ทำให้เกมรุกมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ปฏิกิริยาและการเคลื่อนที่ เมื่อทีมได้รับการครองบอล เพลเยอร์สไตล์ Dummy Runner จะเคลื่อนที่ลงมาค่อนข้างต่ำ เพื่อลงมารับบอลเพื่อเชื่อมเกมกับกองกลาง แต่ในบางทีก็จะพยายามยืนสูง ตรงบริเวณตำแหน่งพื้นที่ว่างฉีกไปมาใกล้ๆ กับแนวรับคู่ต่อสู้ ซึ่งเพลเยอร์สไตล์นี้จะไม่สนทีมสไตล์และ formation ของแผนการเล่นสักเท่าไหร่ เมื่อทีมครองบอลเข้าไปยังพื้นที่ที่สามารถโจมตีได้ เพย์สไตล์ Dummy Runner จะเริ่มวิ่งป่วนฉีกกองหลังไปยังพื้นที่ว่างซ้ายขวา ตรงบริเวณด้านหน้ากรอบเขตโทษ เพื่อดึงแนวรับคู่ต่อสู้ ทำให้เปิดพื้นที่ว่างให้ผู้เล่นอีกคนทำเกมรุก และสามารถจบสกอร์ได้ ซึ่งรูปแบบการเคลื่อนที่นี้เป็นการเคลื่อนที่แบบฟรีสไตล์ ไม่จำเป็นต้องอยู่ประจำตำแหน่งเป็นหลักแหล่ง แต่ในบางจังหวะก็สามารถวิ่งสอดเข้าไปจบสกอร์ได้เองเป็นบางจังหวะ การเคลื่อนที่จังหวะสุดท้าย เช่น การวิ่งแซง การวิ่งทำทางหาช่อง วิ่งสอดรับบอล มันจะขึ้นอยู่กับค่าพลัง Offensive Awareness และค่าพลัง Acceleration ว่าจะสูงขนาดไหน คือการผสมผสานระหว่าง Play Style และค่า stat แต่บางครั้งก็จะถูกทีมสไตล์เบรกปรับเทคนิครูปแบบการเล่นที่แตกต่างกันไป คำแนะนำ formation ที่ผมแนะนำมี สี่ สาม สาม สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็นแผนการเล่นที่ยืนตำแหน่งตรงกลาง เพื่อเป็นตัวคอยจูนเกม ต่อบอลจากแดนกลาง และสามารถขึ้นบอลไปจบสกอร์เองได้ ทีมสไตล์ที่เหมาะสม ทีมสไตล์ที่เหมาะสมกับนักเตะสไตล์ Dummy Runner ที่ผมแนะนำนะครับ มี Quick Counter และ Possession Game เพราะ Player Style นี้ส่วนใหญ่จะเน้น Build Up ต่อบอลขึ้นไปจบสกอร์ จึงเหมาะสมกับทีมสไตล์ที่เน้นการต่อบอลครองบอลได้ดี ตำแหน่งที่แสดงผลได้ ซี เอฟ เอส เอส เอ เอฟ ซึ่ง Position นี้จะมีพื้นที่แสดงผลตามกรอบนี้เลยครับ หากไปติดตั้งตำแหน่งที่ไม่เข้ากันกับ Player Style จะทำให้ไม่ทำงานทันที แต่จะเคลื่อนที่ตามทีมสไตล์ และค่าของ stat และตำแหน่ง Position ของนักเตะแทน